สวัสดีครับยูโรแทรกเตอร์ครับ มาเบิ่งความแตกต่างครับ ระหว่างลูกหัวหลุมกับลูกหัวเรียบนะครับ เป็นนี่จังใดยังใส่ลูกหัวหลุม ลักษณะใดใส่ลูกหัวเรียบนะครับ อันนี้คือลูกหัวเป็นหลุมนะครับ ลูกหัวหลุม อันนี้ลูกหัวเรียบนะครับ อันนี้เป็น ใส่กับ อี ที หนึ่งหนึ่งห้านะครับสิบเอ็ดแรงครึ่งรุ่นนี้ครับ สิบเอ็ดแรงครึ่งครับ ลูกสูบ และแหวนขนาดเดียวกันนะครับ หนึ่งหาแต่ผิดที่ลูกนะครับ อ่าในลูกหัวหลุมเนี่ยก็ สิบห้าแรงครึ่งเหมือนกันครับหนึ่งหนึ่งห้านะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ จะใช้เหมาะสำหรับ หัวฉีดไดเรกนะครับใส่กับหัวฉีดไดเรกนะครับ เพราะว่าถ้าใส่หัวเหลี่ยมเข้าไปนี่ มันจะไม่ชนนี่ครับ เห็นไหม ครับมันเป็นรอยครับนี่เห็นไหม จนเป็นจะเป็นรอยเลยครับนี่ ใช้ไปนานๆเนี่ย หัวฉีดแตกเลยครับเห็นไหมตัวตัวตัวปลายเข็ม ของหัวฉีดนะครับมาชนตรงนี้ครับ นะครับ เกิดการระเบิดไม่ดีนะครับ ฉีดไปก็ไปชน กระลูกแล้วก็แตกกระจายบ่มีกำลังครับตัวนี้ครับนี่ เห็นไหมครับเป็นรอยเลยอ่านี่คือหัวฉีด คือหัวฉีดตรงนี้นะครับแหลมๆนี่ จะมาชนก่อนเลยครับ ดูดอัดระเบิดไข่ขึ้นมาแล้วก็มาชนนี่ก่อนนะครับ จะเป็นรอย จึงใช้ลูกนี่ครับลูกลูกหัวหลุมแบบนี้ใส่นะครับ ก็จะไประเบิดข้างในนะครับ ไอ้ตัว หัวฉีดนี่ก็จะมันจะไม่ไม่ชนนะครับ มันจะไปฉีดเข้าไปในหลุมเลยครับนี่ครับ พี่น้องเขา ใส่มาผิดนะครับ อันพอเครื่องไอ้รุ่นไดเรกหัวฉีดยาวจังซี่นี่ ก็หาลูกหัวหลุมมาใส่นะครับ มันใส่สำหรับเครื่องนอกแน่ พวกเครื่องไอ้ อี ดี ไอ นี่นะครับหัวฉีดยาวๆพวก อาร์ ที แซด ที นะครับถ้าเป็นหัวหลุม ถ้าเปลี่ยนถ้าไปเปลี่ยนลูกหัวแบบนี้ใส่เนี่ยบ่ได้เลยครับ มันจะไปชนก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ บางนักเรียนจบมาใหม่บางสร้างใหม่กับบางที่ก็บ่รู้จักนะครับว่าไปซื้อ หาเปลี่ยน ก็ต้องเบิ่งเอ่อหัวฉีดพร้อมเนาะว่าเป็นหัวฉีด ไดเรกหรือหัวฉีดธรรมดานะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่อง อาร์ วี นะครับ มาจากนอกนะครับตัวนี้ ใส่งานได้ดีเหมือนกันครับว่าถ้าเราซ่อมถูกหลักถูก อะไหล่มันนะครับพี่น้อง พวกมากอะคือกันนะครับกับเครื่องทั่วไปแบบ มาก มี คล้ายๆกันหมดมากนะครับบ่ผิดแปลกหยังครับ ผิดก็ตรงที่ว่า ลูกปลอกแหวนเนี่ยครับ ปลอกก็น่าจะใช้อันเดียวกันได้แต่ว่าลูกนะครับผิดลูกที่สเปคของลูกนะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์นะครับ ยูโรแทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับ